ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาร้อยตะข่ายหน้าช้างสำหรับวิมานพระอินทร์นะคะ เราจะใช้ดอกรักขนาดกลางของวิชิตชัยนะคะ แล้วก็ ดอกพุธขนาด ดอกพุธหรือไอ้มะลิทิชชู่นะคะ ขนาด 25 สตางค์นะคะ อันนี้ใช้ 84 ดอก อันนี้ใช้ 72 ดอกนะคะ แล้วก็หัวจุกมันนะ ลวดใช้สแตนเลสอย่างหนานะคะ แล้วก็ตัดให้เหลือ ที่มันยาว 15 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัดให้เหลือประมาณ 29 เซนติเมตรนะคะ หรือประมาณ 12 นิ้วเนาะ แต่มันไม่ถึง 12 นิ้วหรอกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะร้อยตะข่ายในลักษณะแบบนี้ อันนี้ครูจะร้อยยืดหน่อยเพราะว่าอันนี้เป็นที่ห้อยเนาะ ถ้าเราร้อยโดยไม่ได้ใส่ดอกพุธเลยมันจะเป็นสั้นๆแบบนี้ นะ แล้วมันจะเวลาอันนี้ก็จะใส่เทวดามันก็จะดูล้นๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ครูจะเอามาใส่เทวดาแบบนี้ ใส่พระอินทร์เนาะ แล้วก็ถ้ามันเป็นข้างล่าง ข้างล่างครูก็จะเอามาใส่ตัวนี้ นะคะ มันจะได้ยาวหน่อยนะคะ ประมาณนี้ นะคะ อันนี้เราก็จะร้อยดอกไม้นะคะ วิธีการก็คือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราผูกได้นะคะ ใช้ได้เบอร์8เส้นคู่นะคะใช้ได้เบอร์8เส้นคู่ เดี๋ยวเราพันหัวท้าย ตัวนี้ไว้ก่อนนะ มันจะได้ไม่เลื่อนหลุดออก ประมาณนี้นะคะ พันสกอตเทปไว้ก่อน เราจะร้อยข้างใดข้างหนึ่งนะ ร้อยทางก้นมันนี้ก็ได้นะ เสร็จแล้วแล้วก็ร้อย ไอ้ตัวเนี้ยจะใช้อยู่ที่ เราจะทำ6ช่องนะคะ 6 ช่อง 1 2 3 4 5 6 6 เราจะใช้ดอกตัวนี้นะคะ เราจะขั้นด้วย3 3 ดอก 3 1 2 3 4 5 6 18 ดอกนะคะ เราก็ร้อยไปเลย นะคะ ใส่จุกด้วย ร้อยไปในทางเดียวกันนะคะ วันนี้จะมีเสียงเครื่องบินรบกวนนิดนึง ร้อยไปอย่างนี้เลยนะคะ 18 ดอก นะคะ อันนี้เราพันไว้มันก็จะไม่หลุด เห็นไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็ร้อยได้ 18 นะคะ 18 ดอก เวลาเราร้อยเนี่ย ดูจุกมันด้วยนะคะ จุกมันจะมีทางเล็กกับทาง ข้างล่างมันเนี่ยนะคะ มันจะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะ เสร็จแล้วเราก็ติด สกอตเทปหรือฟอลเทปไว้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ให้มันเลื่อน หลุด ค่ะหลังจากที่เราร้อยตัวนี้ได้เสร็จแล้วนะคะ18ดอกเนาะ เราก็จะมาร้อยในลักษณะแบบนี้นะคะก้นชนก้นแล้วก็ตามด้วยดอกพุด2ดอกแบบนี้นะคะ อันดับแรกเราก็จะมัดไว้ก่อนนะคะมัดไว้ตรงนี้ ครูจะร้อยด้ายเข้าไปตรงช่วงที่เรามัดอย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามัดอีกทีหนึ่งตรงจุดเริ่มต้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะร้อยตัวนี้นะคะ ถ้าใครจะใส่จุกมันก็ใส่ไปก่อนนะคะใส่ไปก่อนในลักษณะแบบนี้ จุกดอกรักนะคะ อันนี้ใช้ดอกรักขนาดกลางนะคะของวิชิตชัย แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยพุด อันนี้ถ้ายาวมากเกินไปนะคะถ้าแบบไม่ชอบเหมือนที่ครูทำตัวนั้นก็ ให้ตัด เอาแต่หัวมันนะคะหรือจะใครไม่มีใช้ลูกปัดได้เลยนะคะ หรือจะใช้ตัวเนี้ยต่อไปอีกอันหนึ่งก็ได้นะจะได้ยาวๆขึ้นนิดนึง ขนาดดอกรักนี่มันไม่เท่ากับดอกรักพลาสติกทั่วไปดูมันจะดูสั้นๆกว่า เสร็จแล้วเราก็นับ1 2 3นะคะแล้วก็มาลงตรงนี้ เราหมุนไว้2ครั้งแล้วครั้งที่3เนี่ยเราทำห่วงไว้อย่างนี้นะคะ ห่วงลักษณะแบบนี้ นะคะเพื่อที่จะคล้อง มัดไว้ก่อน นะคะ นี้ แล้วก็ร้อยลักษณะเดียวกันนี้ยาวมาจนถึงจบนี่นะคะ ร้อยมาจนสุดครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมัดละ มัดไว้ด้านข้างนี้ อันนี้คือด้ายมันหมดนะเราก็ต้องพันเหมือนกับตอนเริ่มต้นนะคะ ตัดได้ทุกครั้งนะคะให้ผูกให้แน่นแล้วก็หยอดด้วยกาวทุกครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็ต่อได้นะคะก็ผูก เดี๋ยวคล้องอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่หลุด มัดซะก่อน มัดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็หยอดกาว นะคะ เสร็จแล้วก็ ร้อยกลับลงไปข้างล่างนะคะ ร้อยกลับลงมาเลย ตรงนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราคล้องห่วงไว้ด้วย ปึ้ง ค่อยๆดึงนะคะเพราะว่าได้สองเส้นเนี่ยมันโอกาสมันจะพันกันนะมันมี โอเค เสร็จแล้วเราจะร้อยกลับมาอย่างนี้ก็ได้หรือถ้าไม่ถนัดก็พลิกกลับแล้วก็ร้อยไปทางเดิมที่เราถนัดนะคะ อันนี้ชั้นที่หนึ่งเสร็จไปแล้วนะคะชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อมาก็เริ่มชั้นที่สอง ร้อยเหมือนเดิมนะคะร้อยเหมือนเดิม ชั้นที่สองมันจะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้เขาจะเป็นลายของเขาใช่ไหมแต่พอที่จะมาชนตรงนี้เราต้องใส่ดอกพุดลงไปอีกหนึ่งดอกนะคะ ไม่เหมือนข้างบนนะคะข้างบนมันเริ่มต้นเราไม่ต้องใส่ดอกพุด อย่างนี้นะคะนี่ นี่นะคะนี่ ใส่ดอกพุดตรงนี้อีกหนึ่งดอก เสร็จแล้วค่อยเอามาคล้องมันก็จะมาชนดอกพุดตรงนี้ พอดีนะคะก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับสีก้านสีดอกของดอกพุดนะคะ เสร็จแล้วก็ร้อยเหมือนเดิมเลยนะคะไปจนสุดทางนู้น นี่นะคะ เอาพุดลงไปก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ดอกรักนะคะ อย่างนี้ นะคะ เอาพุทลงไปก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยใส่ดอกรักตามนะคะ เสร็จแล้วค่อยมาเป็นพุทกับพุทนะคะ ค่อยมาเป็นพุทนะคะ นี่นะเป็นพุทแบบนี้นะคะ ร้อยลงมาปึ้งเสร็จแล้วก็จะเป็นลักนะคะ ลักแล้วก็พุท นี่นะแล้วก็เป็นพุทนะคะเพื่อที่จะให้มาชนกับข้างบนนี้ บางทีครูร้อยๆไปครูก็หลงเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปึ้งอันนี้เขาก็จะหย่อนลงมาอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วก็มาคล้อง อันนี้ก็ทำไปจนสุดนะคะจะเป็นชั้นที่2อันนี้เราจะเอาเป็นหัวก็ได้เป็นข้างบนก็ได้หรือเป็นข้างล่างก็ได้ทำลักษณะเดียวกันเหมือนกันนะคะ ค่ะก็ร้อยลักษณะแบบเดียวกันนี้นะคะมาจนสุดตรงนี้นะคะ เราผูกด้านข้างนะคะแล้วเราก็แทงเข็มลงด้านล่างนะ พยายาม ต่อให้มันอยู่ด้านข้างเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาอุบะมาผูก โอเคอย่างนี้นะแล้วก็ร้อยแถว ที่3เหมือนเดิมนะคะร้อยเหมือนเดิม เดี๋ยวครูจะไม่ร้อยให้ดูนะเดี๋ยวครูไปเจอกันตอนจบเลยนะ จะได้คลิปจะได้ไม่ยาวนะคะ เห็นนะเราก็ร้อยเหมือนเดิม เดี๋ยวร้อยให้ดูตาหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ตอนจบเลยนะคะ นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนจบชั้นสุดท้ายเลยนะจ๊ะ ค่ะ อันนี้ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เสร็จนะคะทำ2อันนะคะ เดี๋ยวจะทำ2อันมันจะเป็นข้างล่างกับข้างบนแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาทำหน้าต่างใส่นะคะ ประมาณนี้